คำพูดพระองค์บัญญัติแล้วอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ถูกต้องไหมนะดังนั้นเราก็ น้อมนำพระธรรมของพระองค์ไปแล้วก็เฝ้าดูการเกิดดับของ ขันธ์ทั้ง5ต่อไปหรือขันธ์ทั้ง4ต่อไป ตามแต่สมาธิของเราที่จะได้ ส่วนพระสารีบุตรนั้นเนี่ย เวลาพระสารีบุตรได้สมาธิ ขั้นใดขั้นหนึ่งขึ้นมานะพระสารีบุตรเนี่ยเป็นผู้ชำนาญในฌานสมาบัติ เข้าสมาธิได้ทุกระดับเลยเชี่ยวชาญ แต่ขณะที่พระสารีบุตรเนี่ยได้สมาธิขั้นใดก็ตาม พระสารีบุตรเอาอริยสัจสี่เนี่ยไปจับ คือพระสารีบุตรจะพิจารณาว่า สิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไป พระผู้มีพระภาคเป็นผู้ที่อธิบาย การบรรลุของพระสารีบุตรด้วยพระองค์เอง ว่าพระสารีบุตรเนี่ยบรรลุเป็นอรหันต์ได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคบอกสารีบุตรเนี่ย เข้าสมาธิ เข้าสู่ปฐมฌาน เข้าสู่ทุติยฌานตติยฌานไล่ขึ้นไปเรื่อย จนถึงสัญญาเวทิตนิโรธ ในแต่ละขั้นที่พระสารีบุตรเข้าได้เนี่ย พระสารีบุตรไม่ได้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญหลงไปกับอัสสาทะคือรสอร่อยของสมาธิ นะ ไม่หลงไม่เพลินไปกับความสุขสงบปราณีต แต่พระสารีบุตรกลับพิจารณาว่าสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วเดี๋ยวก็ดับไป จนกระทั่งถึงสัญญาเวทนิโรธเนี่ย พระผู้มีพระภาคบอกว่า สารีบุตรเนี่ยออกจากสมาธิแล้วเข้าสมาธิ ออกมาแล้วเข้าไปใหม่และจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานนะ